ค่ะมาแล้วค่ะวันนี้นะคะมาเจอกับสัตว์ทั้งหลายนะคะนี่พี่นกแก้วสีแดงนะคะนี่เห็นไหม โอ้โห อลังการมากๆเลยของเล่นเรานะคะมีเสียงนะคะ และเรานะคะกำลังจะ เก็บนะคะสัตว์ต่างๆนี้ลงไปในกล่องนี่ตรงนี้นะคะนี่พวกเขารออยู่นะคะนี่เดี๋ยวเรานะคะจะมาเก็บของเล่นกัน ดูสิเราจะเก็บตัวไหนเข้าก่อน มาดูกันค่ะ เดี๋ยวจะให้น้องๆนะคะฟังเสียงด้วยนะคะนกแก้ว นี่เอาไปเลย ตัวแรกค่ะหย่อนไปแล้วค่ะ นี่ ม้าลาย นี่ อ่า ลงกองไปแล้ว ไดโนเสาร์ทีเล็กนะคะนี่ เห็นไหม ลงกองไปเลยค่ะนี่แล้วก็พี่ไดโนเสาร์ทีเล็กนะคะนี่ลงกองไปเลย พี่คิงคองของเรานะคะนี่ <laughs> ลงกองไปเลย นี่ค่ะพี่ไดโนเสาร์ทีเล็กนะคะนี่อ่า ลงกองไปเลย แล้วนี่ค่ะพี่ไดโนเสาร์คอยาวนะคะกินพืชอ่าลงกองไปเลยโอ้โหนี่นี่นี่ลงกองไปเลย อาบแดดไปเลยค่ะนี่พี่จระเข้ยักษ์สีเหลืองของเรานะคะนี่ลงกองไปเลยค่ะ พี่ไดโนเสาร์นะคะสีแดง แรงฤทธิ์นะคะลงกองไปเลย พี่ไดโนเสาร์สีชมพู หน้าตาบ้องแบ๊วนะคะลงกองไปเลยนี่ แล้วก็ พี่ไดโนเสาร์สองหัวนะคะของเรานะคะนี่ลงกองไปเลยช้างแมมมอธค่ะอืม ลงกองไปเลย นี่พี่ไดโนเสาร์เว่เว่เว่นะคะนี่สวยไหมคะน้องๆลงกองไปเลยค่ะ พี่ควายบอบอบอของเรานะคะลงกองไปเลย พี่วัวของเรานะคะแล้ววัวร้องยังไงอะวัววัวร้องเหมือนควายหรือเปล่าไม่แน่ใจเอาลงกองไปเลยนี่ พี่ช้างนะคะนี่ช้างร้องยังไงคะน้องๆนี่เดี๋ยวดูช้างร้องก่อนร้องไงวะนี่ร้องงี้ นี่ค่ะร้องอย่างนี้นะคะน้องๆอ่ะลงกล่องไปเลยโอ้โหล้นกล่องไปแล้วนี่น้องๆลงกล่องไปแล้วล้นกล่องไปเลยก็พี่ไดโนเสาร์คำราม นี่นี่โอ้ โอ้ อ้าวโอ้ ล้นกล่องไปเลยค่ะ โอ้หากน้องๆนะคะชอบคลิปนี้นะกดติดตามไว้เลยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะวันนี้พี่และสัตว์ต่างๆนะคะขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ